สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้6กันยายนนะครับ ผมเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรคือไม่ได้ไปทำอะไรมา เมื่อวานนี้ดูวอลเลย์บอลไง <laughs> วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่โคราชไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โหคือมัน สุดๆเลยนะ เป็นแมตช์แห่งปี โคตรละมันเลย <laughs> ลุ้นกันเหงื่อแตก5เซตเนี่ย คือขนาดคนดูนี่ ยังหมดแรงอ่ะเข้าใจว่าคือเชียร์จนมันแบบ ไม่ไหวแล้วเว้ย บีบหัวใจเหลือเกิน แล้วน้องๆที่ลงมาเล่นในสนามมันจะขนาดไหนนะท่านผู้ชมคิดดูอ่ะ คือมันทั้งเหนื่อยทั้งแบบมันทั้งลุ้นมันทั้งอะไรเนี่ย ไม่แปลกที่แบบน้ำตามันแตกเลย <laughs> ชนะเสร็จร้องไห้กัน นะ คือเข้าใจเลยว่ามันสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่ยากมากเลย เราเล่นดีอยู่แล้วนะครับโอเค แต่ญี่ปุ่นเขาก็ดีเหมือนกัน ญี่ปุ่นนี่คือชุดไหนชุดนั้น มาตรฐานสูงมากไม่รู้ฝึกยังไงนะ <laughs> ไม่รู้ไปฝึกกันยังไงเนี่ยคือแบบ เหนียวเหนียวคือเหนียวตียังไงก็ไม่ค่อยตายอ่ะตายยากมาก die hard เหลือเกินเพราะบ่าเหอะ เร็วนะครับแล้วเขายืนผมว่าตำแหน่งเขายืนก็ดีอ่ะ ตบไปไงมันดักอยู่หมดเลยวะ ต้องตบแบบถ้าจะให้ตายจริงๆ 4-5 ทีอ่ะ เราต้องใช้พลังงานสูงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือแมตช์เมื่อคืนนี้ น้องๆเหนื่อยมาก <laughs> เข้าใจเลย เหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่พอชนะได้แล้วมัน สุดยอดน้ำตามันก็เลยไหลแบบโอ้โหมันปลื้มใจแล้ว มันโล่งอกด้วยส่วนหนึ่งมันผมว่ามันความรู้สึกของหลายอย่างอะนะช่วงสัมภาษณ์ท่านผู้ชมคงเห็นนะ เพียวกับชมพู่นี่เขา น้ำตาซึมปกติชมพู่นี่แข็งแกร่งนะ <laughs> แต่มันอั้นไม่อยู่คือมันเขาบอกว่ามันอัดอั้นมันได้ระบายออกมันเหมือนกับเพียวก็บอกว่า เราได้แก้ข้อผิดพลาดของตัวเองก้าวข้ามความผิดพลาดที่เคยมีเขารู้กันอยู่ในทีมแหละนะว่าอะไรที่มันต้องปรับแล้ว เมื่อวานเนี่ยมันปรับได้มันแก้ได้ มันก็เหมือนกับปลดล็อกตัวเองส่วนหนึ่งปลดล็อกตัวเองแล้วปลดล็อกชนะญี่ปุ่น ครั้งแรกในรอบ5ปีนะครับ เรารอมานานแล้วนะหลังๆนี่นอกจากแพ้แล้วยังไม่ค่อยได้เซตด้วยจากญี่ปุ่นแต่เมื่อวานนี้เราชนะนะครับท่านผู้ชมครับ มันสูสีกันตั้งแต่เซตแรกเซตแรกเนี่ยทีมไทยชนะก่อน 25-23 เซตแรกก็บีบแล้วนะ <laughs> แต่เซต2มันเนี่ยให้ญี่ปุ่นเขาเร่งเครื่อง เซต2ญี่ปุ่นกลับมาชนะบ้าง 25-19 เอาละสิ ผมนั่งดูก็เอาแล้วว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมาแล้วว่ะ แล้วเซต3เขาก็แบบ เหนียวอ่ะ คือเราก็ตบไม่ค่อยตายของเราก็ตบเอาตบเอานะ แต่ญี่ปุ่นก็รับเอารับเอา เซต3ญี่ปุ่นชนะ 25-20 แซงขึ้นมานำ 2-1 ถึงตอนนั้นเนี่ยผมบอกตามตรงเฮ้ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าญี่ปุ่นเก่งจริงอะ แต่เซต4เราสู้น่าดูเลยนะครับสู้จนญี่ปุ่นเนี่ย เสียสมาธิ แกร่งยังไงมันก็มีหลุดอยู่บ้างนะช่วงปลายเซตเนี่ยญี่ปุ่นมีหลุด นะครับ เราก็เลยฉวยโอกาส เซต4เราเอาชนะได้ 25-20 โล่งอกไปทีตีเสมอ 2-2 เซต ตัดสินเซต5พอเซต5เนี่ยผมว่ามันได้ผลบวกมาจากเซต4เซต4เราทำได้เซต5เราติดลม <laughs> ไล่กระหน่ำตบอย่างต่อเนื่องนะครับ เพียวบิ๋มบีมแนนทัดดาวเตยหัตถยานะชมพู่เซตเอาเซตเอา <laughs> เซต5เราชนะ 15-11 ประทับใจมากเลย <laughs> คือชนะญี่ปุ่นเมื่อวานนี้เนี่ย มันลืมไปเลยลืมทุกอย่างไปเลย โอเคปีนี้ผลงานเราอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนัก แต่เมื่อวานนี้มันคือแบบมันพีค ได้ใจ เล่นแบบได้ใจแล้วชนะใจแบบเด็ดขาดไปเลยนะครับ เราชนะญี่ปุ่น 25 23 19 25 20 25 25 20 และ 15-11 อย่างที่บอกไปชนะญี่ปุ่นครั้งแรกในรอบ 5 ปีนะครับ เราผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับ จีนในวันนี้ ไม่ให้พักกันบ้างเลยใช่ไหม เล่นกับญี่ปุ่น เมื่อวานวันนี้เล่นกับจีนมันช่างหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนี้ งานหนักจริงนะ แล้วเมื่อวานเนี่ย จีนชนะเวียดนาม3เซตรวด 25-13 25-12 25-22 ไอเซต3นี่คือโอเคสูสีหน่อยแต่2เซตแรกเนี่ย ยื้ออีกหน่อยก็ไม่ได้นะเวียดนามนะ <laughs> ว่าคือแบบ แต่อย่างว่าคือจีนนี่คือแข็งแกร่งจริงอะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับตัวชมครับแข็งแกร่งมากเวียดนามเขาก็เต็มที่แล้วล่ะแต่ต้านไม่อยู่นะ ชิงชนะเลิศวันนี้ไทยกับจีน 6 โมงเย็นส่วนคู่ชิงที่3เวียดนามกับญี่ปุ่นแข่งก่อน รู้สึกบ่าย 3นะครับผู้ชมครับ ร้องไห้กัน ผมว่าคนดูก็ร้องเหมือนนะ ในทั้งในสนามแล้วก็หน้าจอทีวีนะ ปลาบปลื้มใจนะ ดีใจนะครับท่านผู้ชมครับเราจะลุ้นแชมป์เอเชียสมัยที่3ทีมสาวไทยเนี่ยเคยได้แชมป์เอเชียมา2ครั้งนะครับปี 2009 ชนะจีนนะ 3-1 เซตนะครับ 2009 เนี่ยแล้วก็ 2013 แข่งที่โคราชนัดชิงเราชนะญี่ปุ่น3เซตรวดเลย 2013 นี่คือยุค7เซียนนะครับ แนนทัดดาว ชมพู่พรพันธ์และเพียวชราพรอยู่ในชุดแชมป์ เอเชียปี 2013 ด้วย แต่ว่าชุดนั้นก็คือ3คนนี้เขาก็ยังแบบ เป็นน้องๆอ่ะเป็นรุ่นน้องอ่ะบทบาทในทีมยังไม่ค่อยมีนะครับ ชุดปี 2013 มันเป็นยุคของ หน่องปลื้มจิต นะออนอูมา กับตันกิฟ ซาร่านุสรา นะ7เซียน เนี่ยเป็นยุคของ เซียนเขา ส่วน7แซบของเราเนี่ยแนนชมพู่อัชราพรเพียวเนี่ยเขาก็เป็นแค่ตัวเสริมอะไรประมาณนี้นะครับได้แชมป์มาก็ดีใจถูกปะ อยู่ในทีมแชมป์นี่หว่า ดีใจหมดแหละ แต่ว่าถ้าได้แชมป์ปีนี้เนี่ย คือเขาเป็นตัวหลักอะ เข้าใจไหมคือไม่ได้อะไรนะแต่ว่า ความรู้สึกมันก็จะแบบ มันพีค นะเหมือนกับเราได้ด้วยตัวของเราเองไว้เฮ้ยได้มา วันเนี้ยสนามแตก ถนนทุกสายมุ่งสู่โคราชผมยังอยากไปเลยนะ <laughs> ถ้าไม่กลัวเรื่องสังขารเนี่ย ถ้าไม่กลัวว่ามันจะตื่นไม่ไหวเนี่ยผมไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่งใจไปเชียร์น้องๆก็แล้วกัน สู้ให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าบรรยากาศเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าจีนก็คือเก่งอะ <laughs> ขึ้นชื่อว่าจีนและมาตรฐานดี ทีมชาติจีนชุดนี้ตัวหลักเป็นชุดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลกที่เฉิงตูเดือนที่แล้วนะครับ อูเม่งเจีย จองฮุยโจเย่ตงหลิวหยู หยางฮั่นหยูอะไรพวกเนี้ย หยางฮั่นหยูอูเม่งเจียจองฮุยเนี่ยเขาอยู่ในชุด รองแชมป์เนชั่นส์ลีกด้วยแต่ว่าเป็นตัวสำรองนะครับ แต่พอมาถึงชุดชิงแชมป์เอเชียเนี่ยพวกนี้ขึ้นมาเป็นตัวหลัก เก่งอยู่แล้ว บล็อกใหญ่มากเลย วันนี้ทีมไทยต้องเจอบล็อกใหญ่ประมาณมันก็ไม่ได้ต่างจากเล่นกับทีมยุโรปเท่าไหร่หรอกเพราะจีนตัวใหญ่เบ้อเลยครับ ต้องหาทางสู้ให้ได้ นะแต่ส่งพลังใจไปให้มันถึงนะท่านผู้ชมครับมันถึงนะ ถ้าเรารวมพลังส่งพลังใจไปให้น้องที่ในสนามเนี่ย มันมีผล นะแล้วอย่าลืมว่า ครอบครัว พ่อแม่ หรือแฟนอะไรพวกนี้เขาก็ต้องไปเชียร์กัน มันได้กำลังใจได้2แรงบวก ผมว่าเราจะสู้กับจีนได้อย่างสนุก นะมีลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับมีลุ้นนะ <laughs> วันนี้เชียร์กันนะครับ 6 โมงเย็นทีมไทยกับจีนนะ มาดูเรื่อง เฮ้ยอย่าเพิ่งมันมีเรื่องของสายมูอ่ะเฮ้ย มีเรื่องสายมู วันนี้สายมูขนองนะบอกก่อน มันอย่างนี้ คือมีคนเขาเปิดประเด็นในโลกโซเชียล คือเมื่อปี 2013 ที่วอลเลย์บอลหญิงไทยได้แชมป์เอเชียชุด7เซียนเนี่ยนะปีนั้นเมรัชนกอินทนนท์ ได้แชมป์แบดมินตันโลก ได้แชมป์โลกหญิงเดี่ยว นะ มาถึงปีนี้ 2023 วิวกุลวุฒิวิทิตสารได้แชมป์โลกแบดมินตัน หรือว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยจะได้แชมป์เอเชียอีกสมัยหนึ่ง ดวงมันสมพงษ์กันอยู่ละมั้งวอลเลย์บอลกับแบดมินตันเนี่ย นะ <laughs> เห็นไหม มีความหวังขึ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ว่าสายไหนก็แล้วแต่สายมูหรือสายตรูเนี่ย มันเอาเหอะ อะไรที่มันดีต่อใจมีความมั่นใจเนี่ย รับไว้ แล้วทำให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ ปิดด้วยเรื่องของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหน่อยดีกว่ากัปตันเฮนโดเนี่ยอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูล เขาออกมาเปิดใจถึงเบื้องหลัง การย้ายจากหงแดงไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบีย กับทีมอัลเอติฟาก ของสตีเวนเจอราร์ด เฮนโดบอกว่าเหตุผลหลักเนี่ยคือเขารู้สึกว่า ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเขาอีกแล้ว อ้าว น้อยใจหรือเปล่าเฮนโดรู้สึกเงี้ยบอกเขารู้สึกว่าไม่เป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลอีกแล้ว จอร์แดนเฮนเดอร์สันวัย33อยู่กับหงแดงมา12ปีนะครับผ่านมาหมดทุกอย่าง ช่วงหลังนี่ชูถ้วยแชมป์ เฮนโด shuffle ซอยยิกเลยขึ้นไปชูถ้วยเนี่ย แฟนรักมากนะกับกุนซือเยอร์เกนคล็อปก็ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ แต่มันมาถึงจุดที่เฮนโดเนี่ยรู้สึกว่า โอกาสลงเล่นมันจะมีน้อยลง ลิเวอร์พูลซื้อตัวใหม่ๆเข้ามาครับ ตัวเขาเองก็จะค่อยๆลดบทบาทลง เฮนโดบอกก็เข้าใจว่าวันนี้เนี่ย มันจะต้องมาถึงละ แต่ไม่คิดว่าจะมาเร็ว ไม่คิดว่าจะมาเร็วนะครับ การย้ายไปเล่นในซาอุ เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ เฮนโดบอกงี้นะครับถึงจะมีข่าวว่าเขารับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์แต่เฮนโดบอกไม่ถึงจริงๆแล้วไม่ถึง นะแล้วเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลัก คนส่วนใหญ่ก็มองว่าเอ้ยได้ตังค์เยอะนี่ว่าก็เลยถึงได้โกซาอุแต่เฮนโดบอกไม่ใช่ เหตุผลหลักก็คือคุณค่าของเขาในมุมของสโมสรเนี่ย ในมุมของผู้จัดการทีมมันลดลง เหมือนกับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้อยากให้เขาอยู่ต่อไปเท่าไหร่ นะ มันก็เลยต้องมีความเปลี่ยนแปลง เพราะว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเองก็บอกว่าเขาอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมออยากติดทีมชาติอังกฤษต่อไปหรือถ้าอยู่ลิเวอร์พูลแล้วสำรอง ได้ลงช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยหรือไม่ค่อยได้เล่น มันอาจจะมีผล ต่อทีมชาติก็ได้นะครับ มันก็เลยต้องเลือกคือถ้าไปค้าแข้งซาอุแล้วเป็นตัวจริงได้ลงเล่นสม่ำเสมอมันก็ดีกว่ามานั่งเป็นตัวสำรองเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือ เฮนโดเนี่ยอยากมีความรู้สึกว่า ตัวเองยังมีความหมาย ยังมีคนอื่นต้องการเขาอยู่ ยังเป็นที่ต้องการอยู่ เรื่องนี้เนี่ยมัน ผมว่าหลายคนเข้าใจ คือถ้าเราอยู่แบบรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีใครต้องการเราแล้วเนี่ยอยู่ไปไหมวะ ไปที่อื่นดีกว่า อะไรเงี้ยพูดในแง่ของการทำงานนะเว้ยเฮ้ย <laughs> ถูกป่ะสมมติทำงานมานานๆหรืออะไรเงี้ย คนก็ไม่เห็นคุณค่าแล้วจะอยู่ไปทำไม ถูกไหม <laughs> เฮนโดก็รู้สึกอย่างนี้แหละผมว่าเขาก็เลยไปอยู่ซาอุ นะเพราะซาอุต้องการเขาจริง อันนี้ก็คงไม่ได้โกรธอะไรลิเวอร์พูลหรอกแต่ว่า เงื่อนไขมันเป็นเงี้ย มันมาถึงจุดที่แบบ มันต้องไป นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เขาก็เลยแบบมาเปิดใจให้ฟังกันบอก ไม่ได้ไปเพราะเงินไปเพราะว่าซาอุต้องการเขา จริงๆต้องการเขามากกว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับโอเควันนี้อย่าลืมเชียร์วอลเลย์บอลแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ